มาดูกัน ดอกแรกก็ โอ้โหเต็มแผง หกพันสี่ร้อย เฮ้ย มันเวอร์เกินไปเปล่า หรือเกมมันจะบั๊กวะท่านผู้ชม เฮ้ย อย่างโหด เฮ้ย ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวเกมพระพิฆเนศฟอร์จูนหรือเกมโชคลาภแห่งคเนศนั่นเองเนาะ ก็จะมาลองเล่นด้วยทุนหลักร้อยดูนะคะ ใครที่สนใจนะ อยากจะมาลองดูก็มาลองดูได้ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คอมเมนต์ให้เนาะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยก็แล้วกันนะคะ ได้หรือเสียไม่ซีเรียสเลย ขอแค่มารีวิวให้ดูนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด นะคะ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้ทำตามนะท่านผู้ชมค่ะ ก็ใครสนใจนะ ตอนนี้เรามีสูตรรุ่นใหม่ สูตรรุ่นใหม่ล่าสุดเลยก็คือสูตรจาวิทนะคะ แล้วก็กลุ่มโบนัสไทม์ กลุ่มโบนัสไทม์มันดีอย่างไรนะคะ กลุ่มโบนัสไทม์จะมีผู้ดูแลระบบ จะบอกเวลาเกมแต่ละค่ายโบนัสจะแตกนะคะ ก็ใครอยากจะเข้ากลุ่มอยากจะรับสูตรก็ติดต่อแอดมินหรือสอบถามได้เลย เพราะว่าสูตรให้ฟรีกลุ่มก็ให้เข้าฟรีด้วย อ้าว ก็ใครอยากจะลองก็มาลองดูได้เพื่อน โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะกดเข้าไปในเกมดูนะ มาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่า วันนี้ทุนหกร้อยนะคะ เอาใจสายทุนน้อยหน่อย bet ขั้นต่ำของเกมนี้อยู่ที่ สี่ร้อย บาท เอ่อ สูงสุดถึง สี่ร้อย bet ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่ง บาทนะคะ ขอเล่น bet สามสิบ ดูนะคะ มาดูกันนะคะว่า bet สามสิบ มันจะรอดหรือเปล่า มาดูตารางการจ่ายเงินรางวัลกันดีกว่า ก็จะมีสัญลักษณ์ scatter สัญลักษณ์ตัว Y แล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆตามภาพเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เขาจะไล่จากตัวแพงไปยันตัวถูกนะท่านผู้ชม ไปมาไปมา จะมีตัว Y มีตัวกรอบเงินกรอบทองกลายเป็นตัว Y อะไรประมาณนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ฟีเจอร์การหมุนฟรีนะคะ คือ scatter นั่นเอง scatter เนี่ยคือสี่ตัวขึ้นไปนะคะ ข้างในจะมีคูณนะคะ ก็มีการซื้อฟีเจอร์ได้ลายเดิมพันจากซ้ายไปขวาอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชมค่ะ มาเดี๋ยวเราจะมาหมุนรอบแรกกันเลยดีกว่า มาดูกัน ดอกแรกก็ โอ้โห เต็มแผง หกพันสี่ร้อย เฮ้ย มันเวอร์เกินไปเปล่า หรือเกมมันจะบั๊กวะท่านผู้ชม เฮ้ย อย่างโหด เฮ้ย หมุนแค่รอบแรกนะคะ ก็ประเดิมด้วยตัวแพงมาเลยนะคะ เล่นแค่ไม่ถึงสองนาทีก็ได้กำไรมาโคตรเยอะ โอ้โห เยอะเกิน โอ้โห ระดับซูเปอร์เลยอะ ใครที่สนใจอยากจะมาลองก็มาลองดูได้พี่น้องเอ้ย ถือว่าโหดนะคะเกม อ่า Ganesha Fortune นะ มา ซื้อไปเลย สองพันสองร้อยห้าสิบ อืม ระดับเรามันก็ต้องซื้อหน่อยแหละ ดูดีว่าถ้าเราซื้อเข้าไปเนี่ยมันจะรอดหรือเปล่า มา ยังไง แปดฟรีเกมนะคะ มา ประเดิมด้วยยี่สิบเจ็ดบาทก่อนเลย ตัว J มา J มา ร้อยสามเหรอ เหมือนจะเกลือนะ เข้ามาข้างในเนี่ย เกลือหรือเปล่า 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 โอ้โห โอ้โห ห้าร้อยสี่สิบ เหมือนจะไม่รอดนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห เออ สวย สวย สามพัน เออ ดอกนี้เน้นๆจ้า ถือว่าได้อยู่นะ โอ้โห รางวัลไม่กะ ก็ถือว่าโหดอยู่นะเกมนี้ ใครอยากจะลองก็มาลองดูได้เพื่อนๆ โอ้โห ระดับซูเปอร์ โหดเกินพี่น้อง โหดเกิน ยังไง สามพันสามร้อยสามสิบ โอ้โห เลขดีนะ สามสามศูนย์ สาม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 ศูนย์ เออ กูก็พูดไปเรื่อยท่านผู้ชม สามพันสามร้อยสามสิบ โอ้โห เลขแบบสวย สามอย่างเดียวเลย มา เงินรางวัลรวม ได้กำไรแค่พันกว่าบาทนะ ซื้อเข้าไปก็ สองพันห้าร้อย แล้วอะ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะ ไป หมุนอีกรอบหนึ่ง เฮ้ย ถ้ารอบนี้เข้านี่จะไม่ซื้อเลยนะ อ้าว ซื้อดีกว่ามา เจ็ดพันห้า สวย ซื้อนะคะ ไม่ได้ขอนะ ไม่ได้เข้าเองด้วย ไป มันจะรอดก็รอดไป โอ้โห เหมือนจะเกลือเลยจ้า เออ โอ้โห เหมือนจะเกลือจริงๆนะท่านผู้ชม ไม่ไหวบอกไหวเด้อ เออ โอ้โห จะรอดไหม โอ้โห พอดีกว่า ไม่กล้าไปต่อ ไม่คุ้มเลย ซื้อ เจ็ดพันห้าร้อย ได้ พันสี่ร้อย อ่ะ มา เดี๋ยวพอแค่นี้ได้กำไรแค่นี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่ ก็ขอตัวลาเหมือนเดิมไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ใครที่สนใจจะลองก็มาลองดูได้นะคะ ก็ลิงก์สมัครใต้คอมเมนต์นะท่านผู้ชม ขอตัวลาเหมือนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย